ช่วงอายุ 10 ขวบเนี่ยทุกคนเคยไปทำอะไรที่มันดูตื่นเต้นกันมาบ้างครับ แต่ละคนเนี่ยก็คงมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปตามประสาเด็ก 10 ขวบใช่ไหมล่ะครับ แต่เด็กคนนี้ได้ไปชมการปล่อยดาวเทียมสอดแนม เที่ยวฐานปล่อยขีปนาวุธพร้อมทัวร์สุดคูลดูการทดสอบยิงขีปนาวุธพิสัยไกลไหนจะพาไปดูฟาร์มไก่เพื่อ PR ความใส่ใจที่มีต่อประชาชนอีกด้วยโคตรอย่างเท่ซึ่งเด็กที่ผมกำลังพูดถึงก็คือคิมจูแอลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของคิมจองอึนนั่นเองครับแล้วทำไมคิมจองอึนต้องพาลูกสาวออกงานระดับประเทศบ่อยๆขนาดนี้ด้วย ผมว่าท่านผู้นำเนี่ยคงอยากสร้างปริศนาให้โลกเนี่ยไปคอวยคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเองล่ะครับนับตั้งแต่คิมจองอึนพาลูกสาวที่ชื่อคิมจูแอมาปรากฏตัวต่อชาวโลกอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2022 โดยตอนนั้นเนี่ยเป็นงานสังเกตการทดสอบขีปนาวุธซึ่งเป็นภาพที่ค่อนข้าง contrast สุดๆครับเด็กหญิงกับนิวเคลียร์แต่อีกมุมนึงก็ดูเป็นภาพที่ดูทรงพลังไปอีกแบบเหมือนกันนะโดยสำนักข่าวจากเกาหลีใต้ต่างก็ฟันธงกันว่าหนูน้อยคนนี้เนี่ยจะต้องได้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งต่อจากพ่อแน่นอน แต่เรื่องข้อมูลส่วนตัวของหนูน้อยคิมจูแอเนี่ยก็ยากจะสืบหาได้ครับ โดยทางเกาหลีใต้ประเมินได้แค่ว่าคิมจูแอเนี่ยน่าจะอายุประมาณ 10 กว่าขวบเท่านั้นละมั้ง และผู้ให้กำเนิดก็คงจะเป็นรีซอนจู หวานใจของคิมจองอึนนั่นแหละครับ โดยหลังจากที่คิมจูแอเกิดมาเนี่ยรัฐบาลเกาหลีเหนือเนี่ยก็ได้สั่งประชาชนทุกคนว่า เอาล่ะทุกคน ผมมีข่าวดีและข่าวร้ายจะมาประกาศ ไหนอยากฟังข่าวไหนกันก่อนดีล่ะข่าวดีก่อนเลยครับ ข่าวดีก็คือ ผมมีลูกสาวน่ารักน่ารักแล้วนะ ชื่อว่าคิมจูแอ โอ้ดีใจด้วยนะครับท่านวู้แล้วข่าวร้ายล่ะครับ ข่าวร้ายก็คือ ใครที่ชื่อเหมือนลูกสาวของผมให้รีบไปอำเภอแล้วเปลี่ยนชื่อซะนะ ถ้าไม่อยากมีเรื่องเข้าใจไหม คิมจองอึนพาลูกสาวไปออกงานเยอะมากๆครับในช่วงปีที่ผ่านมา อย่างงานปล่อยดาวเทียมสอดแนมมาริจอง1ดาวเทียมที่เกาหลีเหนือเนี่ยเคลมว่า ผมไม่อยากจะคุยนะว่าดาวเทียมสุดจ้าบอันนี้เนี่ยมันสามารถมองเห็นทำเนียบขาวได้แบบชัดถึงรูขุมขนเลย ยังไงก็ระวังตัวไว้นะครับน้องๆชาวอเมริกา นอกจากนี้เนี่ยคิมจองอึนยังพาคิมจูแอไปดูงานทดสอบยิงฮวาซอง 18 ขีปนาวุธข้ามทวีปแบบเชื้อเพลิงแข็งที่ถือว่าเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลที่ล้ำหน้าที่สุดของเกาหลีเหนือเลยก็ว่าได้ครับแม้แต่ในงานครบรอบ 75 ปีการก่อตั้งกองทัพประชาชนเกาหลีในเดือนกุมภาพันธ์ 2023 คิมจูแอก็ได้ขึ้นไปยืนเคียงข้างพ่อเพื่อที่จะได้เห็นภาพรวมของกองทัพ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าคิมจูแอเนี่ยอาจจะได้รับอำนาจการปกครองในอนาคตต่อจากคิมจองอึนก็เป็นได้ แล้วนอกจากงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงแล้วคิมจูแอเนี่ยก็ได้ออกงานกับพ่อในเรื่องปากท้องของประชาชนด้วย เช่น งานในเดือนมกราคม 2024 ที่ 2 พ่อลูกเนี่ยเดินทางไปเยี่ยมฟาร์มไก่ใกล้กรุงเปียงยาง และได้ทำการ PR ที่แสดงถึงความใส่ใจเรื่องความเป็นอยู่ของประชาชนไปเต็มๆ การออกงานของ 2 พ่อลูกทำให้เกิดการวิเคราะห์กันไปมากมายครับ บางก็บอกว่านี่เป็นวิธีการสร้างฐานอำนาจให้กับคิมจูแอก่อนที่จะได้สืบทอดอำนาจในอนาคต ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าคิมจองอึนอาจแค่ต้องการสร้างภาพลักษณ์พ่อบ้านสุดอบอุ่น และแสดงให้เห็นถึงความเป็นคนรักครอบครัวแค่นั้นแหละเพราะลัทธิขงจื้อที่ฝังรากลึกในสังคมเนี่ยทำให้ชาวเกาหลีเหนือยึดถือเรื่องลำดับชั้น และยังคงยึดติดกับสังคมแบบชายเป็นใหญ่อยู่ครับและถ้ามองย้อนในอดีตนับตั้งแต่การก่อตั้งระบอบคอมมิวนิสต์ในเกาหลีเหนือเนี่ยตั้งแต่ปี 1948 เกาหลีเหนือผ่านการปกครองโดยชาย 3 คนแบบรุ่นต่อรุ่น แล้วก็สายเลือดเดียวกันด้วยครับ โดยคนแรกก็คือคิมอิลซุง ต่อมาก็คิมจองอิล และคนล่าสุดก็คือคิมจองอึนนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นหากลูกสาวได้เป็นผู้นำคนถัดไป ก็จะถือเป็นการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมครั้งใหญ่ของเกาหลีเหนือเลย นี่ยังไม่นับรวมคิมโยจองน้องสาวสุดที่ love ของคิมจองอึนอีกนะครับ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสื่อก็คาดการณ์กันไปต่างๆนานาว่า นี่แหละผู้นำคนต่อไปแห่ง North Korea ยังไงก็ตามการพาลูกสาวออกงานก็ถือเป็นการโยนหินถามทางที่ดีครับ เพราะถ้าคาดการณ์กันเล่นๆเนี่ยมันก็มีแนวคิดแบบนี้ที่ว่าตอนที่คิมจองอิลพ่อของคิมจองอึนถึงแก่อสัญกรรม ตอนนั้นเนี่ยคิมจองอิลมีอายุอยู่ที่ 70 ปีครับ เพราะงั้นถ้าคิมจองอึนเสียชีวิตด้วยวัย 70 ปีเหมือนกับพ่อ เด็กสาวหน้าตาน่ารักอย่างคิมจูแอก็จะมีอายุราว 40 ปี พร้อมจะขึ้นมาดูแลขีปนาวุธต่อจากพ่อแล้ว ถึงตอนนั้นเนี่ยเราคงได้เห็นกันครับว่าแววตาของน้อนเนี่ยจะเปลี่ยนไปจากตอนนี้มากแค่ไหนกัน ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกด sub กันไว้นะครับ หากข้อมูลขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย หากใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์มาเสริมในคอมเมนต์กันไว้นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ นอกจากจะทำคอนเทนต์หนุกๆแล้ว พวกเรา Valor Tactical ยังเป็นร้านค้าที่นำเข้า และจำหน่ายอุปกรณ์ทางทหารจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกโลกโลก ทั้งอเมริกาและประเทศชั้นนำในยุโรป สนใจเข้ามาดูร้านค้าได้ที่สตรีวิทยา 2 ซอย 23 หรือเลือกดูสินค้าทางออนไลน์ได้ทุกช่องทาง เดี๋ยวผมแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้พวกเราด้วย คอนเทนต์ที่ทำด้วยความตั้งใจก็ต้องทำแล้วทำอยู่ทำต่อสิครับ